ฮอยลุน มึงเป็นอะไรเนี่ย ตั้งแต่มึงย้ายออกจากแมนยูนะ นึกว่าฮาแลนด์เข้าสิงร่าง เพราะล่าสุดก็ฮอยลุน ยิงอีกแล้ว ยิงติดต่อกันเป็นเกมที่ สี่ แล้ว ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ถล่มเอาชนะกรีซไปได้ ฮอยลุนยิงอีกแล้วครับ โอ้โห ฟอร์มร้อนแรง กูนึกว่าเป็นฮาแลนด์เข้าสิงร่างนะฮะ ตอนอยู่แมนยูนี่โอ้โหสากกระเบือดีๆ โดนแฟนผีถล่มยับ โอ้โห เล่นไม่ได้เรื่อง มันไม่เฉียบคมมันหาช่องไม่ได้ แต่พอย้ายทีมปุ๊บ โอ้โห ไปอยู่กับนาโปลีนะฮะ ปัจจุบันนี้นะฮะ ฮอยลุนนะสถิตินะฮะ เก้า นัดหลังสุด ยิงไป แปด ลูก แอสซิสต์ไป หนึ่ง ทั้งเกมทีมชาติ ทั้งเกมสโมสร สโมสรลงเล่นไป หก เกม ยิงไป สี่ ลูก โอ้โห ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ นะฮะ แล้วดูสีหน้าสีตา ดูมั่นใจไม่เครียดไม่กดดันแต่อย่างใด ตอนอยู่แมนยูนี่อมทุกข์เลยครับ นึกว่าอยู่ศาลาคนเศร้า พอย้ายจากแมนยูไปอยู่กับเดอบรอย ไปอยู่กับแม็กโทมิเน โอ้ ชีวิตสดใส ยิงระเบิดระเบ้อ แปลงร่างจากสากกระเบือ เป็นสไตรเกอร์เบอร์ต้นๆ ของลีกทันที โอ้โห กูบอกตรงๆนะ แมนยูนะฮะ กูบอกเลย มันต้องมีปัญหาสักอย่าง ไม่ว่านักเตะคนไหนมาเล่นให้แมนยู มึงจะเก่งแค่ไหน ความเก่งของมึงครับ ก็จะถูกลดลงโดยอัตโนมัติ เหมือนแม่โดนการ์ดอ่ะ เหมือนโดนการ์ดว่าพลังอ่ะ เหมือนมึงมีเมื่อพลังอยู่สิบใช่ป่ะ มึงย้ายอยู่แมนยูใช่ป่ะ พลังมึงเหลือเจ็ดเหลือแปดเหลือหกนะฮะ มึงดูโอนาน่า ย้ายไปอยู่ทาโซสปอร์ ก็เซฟเป็นว่าเล่นเหมือนกัน มึงดูแอนโทนีย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดฟอร์มดีเหมือนกัน สรุปแล้วกูกูงงเหมือนกันว่า มันเป็นที่นักเตะ หรือเป็นที่ทีม หรือเป็นเพราะใคร